คันนี้ครับรถครอบครัวครับ5ประตูครับ7ที่นั่งครับออปชั่นจัดเต็มครับสภาพนางฟ้าครับกับเจ้าของแค่มือเดียวนะครับคันนี้กับ Mitsubishi ครับ Pajero ครับ 2.4 ครับ GT Premium ครับ 2 ได้ครับ 2 เป็นรถปี 2018 ครับในโซนของตัวโฉมรุ่นนี้ครับได้รายละเอียดของตัวออปชั่นครับจัดเต็มด้านหน้าพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ 6 จุดไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้ว แม็กด้านข้างครับแม็กอลลอยครับสี two-tone ครับขนาด 18 นิ้วจากโรงงานยาง Bridgestone ปี 2022 นะครับกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับมีงานบันไดให้ทั้งสองฝั่งพร้อมกับงานลูกเหล็กหลังคารายละเอียดของตัวงานด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 6 จุดพร้อมงานติดตั้งสปอยเลอร์หลังให้แล้ว ภายในครับของประตูนะครับได้ประตูของตัวระบบของตัว keyless พร้อมทั้งสองฝั่งครับภายในได้เป็นงานเบาะหนังครับสีดำเบาะแท้เดิมจากโรงงานเบาะปรับคู่หน้าครับไฟฟ้าพร้อมพวงมาลัยครับ multifunction มีระบบของตัว Paddle Shift พร้อมปุ่มของตัว Push Start นะครับหน้าจอครับขนาด 7 นิ้วครับ Navigator พร้อมกล้องมองหลังแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้2โซนนะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับห้ามพลาดรับชมครับกับรถครอบครัวครับ5ประตู7ที่นั่งออปชั่นจัดเต็มสภาพนางฟ้าครับผ่อนเพียงแค่ 14,000 กว่าบาทครับคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ2ครับ สวัสดี FC ช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ2นี่ครับ วันนี้ครับห่างหายไปนานครับจากทางช่องนี้ครับยังไงแล้วก็ไม่พลาดกับการมานำเสนอกับรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับรถครอบครัว7ที่นั่งอเนกประสงค์ครับกับรถสภาพนางฟ้าครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ กับ Mitsubishi ครับ Pajero ครับ 2.4 ครับ GT Premium 2 ได้นะครับขับ 2 ครับเป็นรถปี 2018 ครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 โลนะครับกับราคารถครับอยู่ที่ 840,000ครับ 9,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 นะครับสนท่านใดสนใจติดต่อหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ2เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยในส่วนตรงงานโคมไฟครับคันนี้ โคมไฟนะครับด้านหน้าครับเขาจะได้โคมไฟครับที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้ว LED เลยพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสายของตัวโคมด้านหน้า รายละเอียดของตัวกระจังหน้าครับของตัว Mitsubishi Pajero ครับตัดด้วยงานสกินครับ2ชั้นครับพร้อมกับลายของตัวงานพลาสติกสีเทาสวยๆเงาๆนะครับโลโก้หรือแบบของตัว Mitsubishi ใหญ่ๆชัดเจนด้านหน้าอยู่เหมือนเดิม ไฟฝั่งขวาครับเดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับคันนี้มีรายละเอียดของตัวครับ park sensor ด้านหน้าให้อีก 6 จุดนะครับดูด้านข้างครับ2จุดนะครับด้านข้างของตัวงานครับกระจังด้านหน้าครับอีก 1 จุดนะครับฝั่งซ้ายนะครับอีก 3 จุดนะครับตามรายละเอียดที่ผมชี้ให้ดูนะครับตรงนี้คันนี้ติดตั้งงานสปอยไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยขอโทษทีนะครับไฟตัดหมอกมีให้คู่หน้าให้แล้ว จากด้านหน้านะครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับตัว C ครับสวยๆนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและดูดันมากขึ้นรายละเอียดของตัวขอบสเกิร์ตด้านข้างนะครับพร้อมกับงานครับพลาสติกสีดำเงาๆสวยๆนะครับ ในส่วนของตัวงานฝากระโปรงให้ดูริ้วรอยนะครับไม่มีครับริ้วรอยครับขีดข่วนหรือรอยบุบของตัวงานฝากระโปรงนะครับ งานสามเหลี่ยม curve ครับของตัวแต่งตรงกลางครับสภาพเหมือนเดิม เป็นยนต์ของเราครับ warranty โครงสร้างแน่นอนนะครับเปิดมา 23 ปี ถ้าลูกค้าครับรับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนเลย ต่อมาในส่วนของตัวงานแม็กด้านข้างครับเป็นแม็กอลอยครับสี two-tone 18 นิ้วเดิมๆนะครับจากโรงงานครับ ลายตรงแม็กครับเป็นแม็กน็อต6รูพร้อมงานของตัวด้านหน้าครับที่เป็นเบรกดิสในส่วนของตัวรุ่นนี้ครับจะได้งานเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวซีรีส์ยางครับแต่ยางเป็น Bridgestone นะครับซีรีส์ยางครับคันนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 265 นะครับความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R18 รายละเอียดของตัวปียางครับอยู่ที่ปี 2022 ครับสัปดาห์ของการผลิตอยู่ที่สัปดาห์ที่ 44 นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone สภาพของตัวแม็กนะครับไม่มีปินรอยฟุตบาทนะครับหรือริ้วรอยของการขีดข่วนของตัวงานแม็กครับ 90% หรือ 95% ของการใช้งานครับตอนนี้แม็กยังใหม่ๆอยู่ครับพร้อมกับยางครับหน้ายางสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้ ในส่วนของตัวโช้คด้านหน้านะครับแห้งๆครับเดิมๆครับจากโรงงานไม่มีรอยซึมรั่วหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวบดยังมีอยู่ให้ครับปกชัดเจนเหมือนเดิม อาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยครับผมทำการครับทำสปาชำระล้างช่วงล่างครับทำ refurb ครับภายในครับตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ งานบันไดครับมีติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งแล้วครับพร้อมกับกระจกมองข้างครับที่ เป็นกระจกพับไฟฟ้ากรอบงานครับเป็นโครเมียมนะครับมีพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง รายละเอียดครับในส่วนของงานฟิล์มครับท่านี้ติดตั้งให้แล้วครับด้านหน้าครับเป็น 40% ด้านข้างเป็น 60% นะครับพร้อมกับภาษีพรบครับเราต่อให้ถึงปีหน้าครับถึงปี 67 ครับคันนี้หมดวันที่ 29 ครับมีนาคม 2567 นะครับ ในส่วนของตัวงานครับประตูแผงคู่หน้าครับมาพร้อมกับระบบตัว keyless ครับของตัวประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งกันสาดติดตั้งให้พร้อมแล้วพร้อมกับงานลูกแบกของตัวหลังคาด้านบน รายละเอียดของตัวภายในครับให้ดูนะครับ แผงประตูครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับมาพร้อมกับการดีไซน์ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมมากขึ้นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงาน trim ครับงานสี gloss black เงาเดิมสวยด้ามจับครับงานเตือดประตูเป็นงานสีเทาเงาพร้อมระบบของตัวเส้นทันล็อกครับประตูทั้ง 4 บานจอดลงไฟฟ้านะครับด้ามจับงานประตูเป็นสี silver โครเมียมเลยมีวัสดุ soft touch ด้านข้างที่เป็นเบาะหนังสีดำหุ้มที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงไฟทับทิมมีให้เหมือนกันครับประตูทั้ง 4 บานงานที่เตอร์ด้านหน้าแผงประตูครับมีให้โครงสร้างรอยเป็น arc ของตัวแผงประตูไม่มีการชนโครงสร้างมีความจมน้ำหรือว่าชนหนัก รายละเอียดของตัวหัวน็อตครับให้ดูของการยึดแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆเรียวคมเดิมๆสีสวยครับทั้งด้านหน้าและด้านในนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวโครงสร้างขออนุญาตไม่เปิดในส่วนตัวลูกยางนะครับลูกยางยังใช้งานได้ปกติแต่เรารับประกันแน่นอนครับว่าโครงสร้างของเราไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำดูจาก body ของตัวงานสีนะครับ สีเดิมๆนะครับให้เทียบงานสีเดิมๆ body เดิมๆงานด้านข้างของตัวงานเสาบีครับหัวน็อตเดิมๆคมๆครับทั้งด้านบนและด้านข้าง ในส่วนตัวเบาะด้านในครับได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำครับเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแล้วครับเบาะหนังเดิมๆนะครับไม่มีรอยยุบหรือรอยฉีกขาดหรือรอยย่นของตัวงานเบาะนะครับตัดด้วยงานตะเข็บด้ายงานสีขาวพร้อม ในส่วนของรายละเอียดของตัวแผงประตูครับด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายครับให้ดูนะครับภายในเหมือนกันครับทุกอย่างครับแต่มีไฟทับทิมหรือไฟคอนโซลแผงประตูให้ที่วางขวดน้ำครับลำโพงมีให้พร้อมแต่ประตูด้านหลังจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมมาครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพิ่มกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากภายในออกมาแต่เคซิลิโคนเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูเดิมๆรถสภาพเดิมสวยๆคันนี้เลยกับรถ Mitsubishi Pajero นะครับ 2.4 ครับ GT Premium นะครับ 2 ได้ขับ 2 นะครับเป็นรถปี 2018 รถสะพานนางฟ้าเดิมๆออปชั่นจัดเต็มครับกับเจ้าของให้เรือคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ต่อมาในส่วนตัวงานเบาะแถว2นะครับสามารถทำการพับเบาะขึ้นมาได้ครับ 90 องศาให้ดูรายละเอียดของตัวงานเบาะนะครับสภาพเดิมๆให้ดูจากเบาะด้านข้างนะครับเบาะของเราครับจะทำการขัดรอยของตัวงานเบาะให้นะครับตรงไหนที่มีรอยฉีกขาดรอยย่นผมทำการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ๆเลย ในส่วนของตัวงานคอนโซลแถว2นะครับจะมีมาพร้อมกับหน้าจอครับขนาด 7 นิ้วให้พร้อมเครื่องเล่นของตัวแผ่น DVD ให้นะครับ รายละเอียดของตัวแอร์คอนโซลจะอยู่ถักทางด้านข้างเลยงานให้รูปเดิมๆไฟคอนโซลครับมีให้พร้อมกับงานสปรับ speed ของตัวงานพัดลมครับของช่องแอร์แถว2แถว3ให้พร้อมแล้ว ในส่วนของตัวงานพรมนะครับมีให้พร้อมพร้อมกับลูกยางครับของตัวด้านหน้ามีให้นะครับรถสภาพเดิมสวยๆครับคันนี้ก็รถปี 2018 นะครับกับรถครอบครัวครับ7ที่นั่งครับออปชั่นจัดเต็มคันนี้กับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium 2 และขับ 2 นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวงานแม็กด้านหลังนะครับถือว่าเป็นรายละเอียดของตัวงานแม็กที่ออกแบบดีไซน์ออกมาได้สวยมากครับกับแม็กสี two-tone จากเดิมๆจากโรงงานแม็กขนาด 18 นิ้วน็อต 6 รูนะครับยาง Bridgestone ปี 2022 สภาพของตัวหน้าแม็กครับ 90-95% เลยของการใช้งานถือว่าไม่มีริ้วรอยนะครับหน้ายางสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าว และ รายละเอียดของตัวล้อคัสซีโครงสร้างโทษทีนะครับให้ดูนะครับไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวงานพลาสติกยังเป็นเหมือนเดิมบังโคลนด้านหลังมีให้พร้อมแล้ว ในส่วนของตรงงานท้ายนะครับกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมพร้อมกับงานเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 6 จุดนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวครับที่มีรายละเอียดของตัวการฟังก์ชันของการใช้งานครับค่อนข้างจะครบเครื่องเลยคันนี้ ในส่วนของตัวงานเซ็นเซอร์นะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวรอมีเซ็นเซอร์ติดตั้งครับทางฝั่งซ้าย2 3 จุดนะครับฝั่งขวาอีก 3 จุดครับเป็น 6 จุดพร้อมกับงานฝาท้ายครับตัดด้วยงานสกรีนครับโครเมียมเดิมๆสวยๆเลขทะเบียนครับลูกค้าจะได้ทะเบียนของ8กไก่ครับททง4785 ของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับยกสายครับโทรหาผมได้เลยเซอร์เมงครับที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ก่อนได้ ในส่วนตรงงานฝาท้ายครับคันนี้ติดตั้งงานสปอยเลอร์ให้พร้อมแล้วนะครับพร้อมกับงานไฟท้ายนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาที่ให้ดูพรีเมียมมากขึ้นพร้อมกับงานไฟท้ายที่เป็น LED รูปหยดน้ำนะครับทั้งสองฝั่ง โลโก้หรือแบบของตัว Mitsubishi ครับมีให้ครับลวดฉนวนตัวไล่ฝ้าครับพร้อมกับงานไฟเบรกตัวที่ 3 ของตัวงานด้านฝาท้ายครับมีให้พร้อม ในส่วนของตัวรุ่น Pajero นะครับได้ในส่วนตัวรายละเอียดของการเปิดครับที่เป็น manual นะครับสามารถเปิดได้จากทางด้านล่างครับพร้อมกับมีกล้องมองหลังให้พร้อมแล้ว โครงสร้างเดิมๆครับให้ดูริ้วรอยของตัวฝาท้ายหัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับสวยๆคันนี้ไม่มีริ้วรอยของการถอดหรือการชนโครงสร้างนะครับ ด้านล่างนะครับงานสีเดิม body เดิม มี กล่องใส่ของให้นะครับในส่วนของตัวด้านหลังของตัวงาน Mitsubishi Pajero คันนี้ รายละเอียดของตัวงานเบาะหลังครับทำการพับลงระนาบครับ เรียบกับพื้นนะครับจะไม่เหมือนกับในส่วนตัวรุ่นของ Fortuner จะพับออกทางด้านข้างแต่ Mitsubishi ครับ Mu X ทำการพับระนาบลงด้านล่างได้เลย ต่อมาไฟคอนโซลนะครับ ด้านหลังครับมีให้พร้อมกับงานสาย safety belt ครับมีของให้พร้อมแล้ว ตามจับงานครับมีให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม port ด้านข้างครับมี port ของตัว power outlet ครับให้ครับ1 port ในส่วนของตัวชุดประแจแม่แรงครับด้านข้างมีให้พร้อมยางอะไหล่ครับอยู่ถักทางด้านล่างเลยเรามีติดตั้งยางอะไหล่ให้พอให้ดูงานช่วงล่างไม่มีริ้วรอยของการดัดแปลงช่วงล่างหรือการครับ เคาะงานเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดครับต่อมาในส่วนตัวฝั่งขวา นะครับ ประจำด้านข้างด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมแม็กเดิมๆสวยๆคันนี้งานเบรกดิสทั้ง4ล้อรอยแคสซีโครงสร้างครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการเคาะงานเชื่อมต่อนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวเราแคสซีโครงสร้างซุ้มล้อพลาสติกครับ การยึดติดบังโคลนมีให้เหมือนเดิมชัดเจนคันนี้ ในส่วนของตัวแผงประตูให้ดูนะครับ วัสดุ soft part แผงประตูเดิมๆนะครับริ้วรอยขีดข่วนไม่มี ถือว่าเป็นรถครอบครัวครับที่ออปชั่นจัดเต็มครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 กว่าบาทคันนี้กับเลขไมล์ของการใช้งานอยู่ที่ 160,000 โลถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยเซเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ต่อมาในส่วนตรงงานด้านจับครับมีให้ครับประตูครับคอนโซลแถว 2 ด้านขวาและซ้ายนะครับโทษทีครับ รายละเอียดครับของตัวหัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับสีเดิม body เดิมรถเดิมๆสวยๆ งานเสาซี ไม่มีริ้วรอยนะครับ ให้ดูริ้วรอยงานเดิมสีเดิม งานบันไดครับมีแห้งสองฝั่งแล้ว แม็กด้านหน้าครับให้ดูริ้วรอยไม่มีริ้วรอยของการปิดหลอกขอบฟุตบาทนะครับ รายละเอียดของตัวยางครับได้ยางปี 2022 เหมือนกันทั้ง 4 ล้อของยาง Bridgestone นะครับซุ้มล้อพลาสติกโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆครับ บังโคลนครับมีให้ รายละเอียดเข้ามาครับกระจกคันนี้มีระบบของตัวกล้องครับมีกระจกของตัวด้านข้างให้พร้อมนะครับ ด้านในครับจะได้ครับกระจกลดลงเป็นไฟฟ้าขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบของตัว central lock ล็อกกระจกครับสามารถที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติเลย วัสดุ soft touch ด้านข้างมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ ภายในให้ดูนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา A ก่อน งานเสา A หัวน็อตเดิมๆครับ สีเดิม body เดิมด้านข้าง งานเสา B นะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ของการ เติมลมยาง อันนี้มีการเข้าเช็คตรวจลมยางของตัว B Quick แล้วนะครับ เรียบร้อย เบาะด้านในเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เหมือนกันเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานพร้อมพวงมาลัยครับ multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายครับ วางสายได้ครับ มีระบบของตัว cruise control ครับ แล้วก็เช็ค onboard แอร์แบ็กด้านหน้า วัสดุของตัวพวงมาลัยหุ้มด้วยงานหนังครับ ให้พร้อมพร้อมกับปุ่มของตัว push start เลย Engine Start Stop จอพับไฟฟ้าครับ มีระบบของการเลื่อนถลาย park sensor ด้านหน้า แล้วก็รายละเอียดครับของตัวเซ็นเซอร์ของ กันวัตถุเข้าใกล้นะครับ ในส่วนตัวนี้ครับมีระบบของตัว Paddle Shift ให้พร้อมนะครับ สามารถเล่นเกียร์ระบบของตัว manual ให้ได้ กุญแจเป็นกุญแจครับ keyless ให้พร้อมนะครับหรือกุญแจรีโมท รถสภาพเดิมครับคันนี้กับรถปี 2018 กับ Mitsubishi ครับ Pajero นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ 2 WD ขับ 2 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับคันนี้โทรหาผมได้เลยเซเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับ หรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ ขออนุญาตทำการสตาร์ทดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับ รายละเอียดครับของเครื่องยนต์คันนี้ครับถือว่า สุดประหยัดมากครับอัตราการสิ้นเปลืองครับของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับจะตกอยู่ครับอยู่ที่ประมาณ17 16 17 กิโลนะครับต่อลิตรนะครับรายละเอียดตัวหน้าปัดไมล์ครับ พร้อมหน้าจอของการใช้งานที่ 160,000นะครับ986ครับพร้อมหน้าจอของการใช้งาน อันนี้อาจจะมีการเตือนเรื่องของตัวน้ำเช็คกระจกนะครับ แล้วก็ระดับของตัวน้ำมันให้พร้อม คอนโซลด้านหน้างานพลาสติกนะครับ พร้อมหน้าจอเดิมๆนะครับ จากโรงงาน สามารถทำการใส่แผ่นของตัว DVD ได้พร้อมนะครับ มีระบบของตัว Navigator นะครับ หรือตัว map ให้คันนี้เรายังไม่ทำการใส่ในส่วนตัว Memory Card นะครับ หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังครับมีให้ พร้อมแล้ว คันนี้ครับสามารถดูรายละเอียดของตัวรถครับได้ 360 องศานะครับ ในส่วนของตัวงานมองด้านข้าง พร้อมกับหน้าจอนะครับ แอร์ตรงนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับที่แยกโซนนะครับซ้ายขวาให้เลยนะครับ มีปุ่มของตัวไฟฉุกเฉิน การทำงานของตัว Passenger Airbag นะครับ ระบบของตัวนาโนมีให้วัตถุระวังเซ็นเซอร์วัตถุของตัวด้านข้างครับ สามารถเปิดปิดการทำงานของตัวระบบของตัวแอร์ด้านหลัง พอร์ตครับ power outlet ครับมีให้1พอร์ตพร้อมกับเกียร์ครับที่เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ สามารถเล่นระบบของตัว manual ได้ปกติเลย เบรกครับเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ ในส่วนของตัวที่ใส่ ขวดน้ำแก้วน้ำมีให้2ช่อง วัสดุที่พักแขนตรงกลางมีให้เป็นหนังหุ้มนะครับ สีดำ คอนโซล ของตัวด้านหน้าครับ มีให้นะครับรถสภาพเดิมสวยๆคันนี้กับรถปี 2018 ครับเจ้าของแค่มือเดียว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023กระจกมองหลังครับเป็นออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นถึงว่าตัวท็อปเลยสภาพออปชั่นจัดเต็มแผงบังแดดมีไฟให้ ที่ใส่แว่นตาครับมีให้ครับ1ช่องพร้อมกับไฟครับคอนโซลของตัวด้านหน้า แผงบังแดดบางบุคคลที่ขับมีไฟคอนโซลให้เหมือนเดิมนะครับ งาน headroom เดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ขีดข่วนนะครับ หรือการฉีกขาดของตัวงาน headroom ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถเข้ามาดูรถครับ และทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ และดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องรถด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาด 2.4 ลิตรครับ 16 วาล์วครับ 4 สูบเลยครับคันนี้ อัตราแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 100 ครับ 81 แรงม้า เครื่องยนต์ของตัว common rail ครับ DID ของทางมิตซูบิชิเลย ฝาครอบเครื่องมีให้ครับ ไม่มีรอยซึมรั่วครับหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับกสมอบครับผมทำการทำสปาชำระล้างห้องเครื่องครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า และก็แบตเตอรี่ครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ให้ดูริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการถอดงานฝากระโปรงครับ body เวทอาร์คเดิมๆครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรูเจาะคมๆครับคันนี้ด้านหน้า งานฝากระโปรงไม่มีการชนโครงสร้างและการเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกรองความร้อนครับมีให้ ริ้วรอยของตัวฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ให้ดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการถอดนะครับ ระบบตัวชุดเบรกครับ ABS ครับระดับของตัวน้ำมันเบรกครับมีให้ คันด้านหน้า RH ครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ฝั่งขวา LH ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนครับเครื่องยนต์เราครับเปิดมา 23 ปี warranty โครงสร้างครับถ้าลูกค้าขับรถไปจะรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับ ทางเราครับรับซื้อคืนครับ 100%เลยเราดูแลหลังการขายครับ 30 วันครับ เกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า และก็แบตเตอรี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ครับกับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium 2 ได้ขับ 2 นะครับ รถปี 2018 กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 ครับ กับราคารถครับอยู่ที่ 849,000 บาท ลูกค้าก็ดีๆครับฟรีดาวน์คันนี้ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 ครับสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ ฝากกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ2นะครับ EP หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆเราจะมานำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ